ไอ้เกณฑ์จะไปไหนครับ
แอ่ว
แอ่ว โอ้
อันนี้
แอ่วไหนครับ
อันนี้
ไปปู๊นนี่ก่ะ
อ่ะ เก๋รถ
ไป ไป
ก็มีไปตวยไว้น่ะ เราจะได้เอาไม้วางนี่บ่ได้ กลัว
ไอ้เกณฑ์ ไอ้เกณฑ์จะไปไหนก็ครับ
ฝาหน้ารถเข็นน่ะบ่ดี
อาจารย์ ไปเอาไม้ครับ นั่งดีๆ ครับ ครับ ไปเอาไม้ครับ วันนี้จะปากั๋นไปเอาไม้กำเน่อเจ้า นี่เจ้า
เจ้า เจ้า ตัวปลาไม้ดุนฝั่งให้เราน่ะ
เจ้า นี่เจ้า ปากู้คนเตียวไปนะเจ้า วันนี้ เตียวไปเอาไม้นะเจ้า ไปเอาไม้กำ ดูคนน้อยม่วนขนาดเจ้า คนน้อยกับไอ้คงคง นี่เจ้า มากำลำไยนี่นะเจ้า ดูนะ มันลู่ มันหลุบลงแล้วนะเจ้า เริ่มเซาะหาไม้กำกั๋นแล้วนะเจ้า ดู ลำไยนะเจ้า เป๋นพวงงามนะเจ้า ระยะทางไปเอาไม้กำนะเจ้า นี่เจ้า ปากู้คนมาเถิงแล้วนะเจ้า นี่ ไม้ไผ่ตี้ป้อเปิ้นตัดไว้หื้อนะเจ้า นี่เจ้า เป๋นกุ้มเป๋นก้อม นี่เจ้า ปากั๋นเตียวไปต่อ มีตังหน้าแหมนะเจ้า ป้อตัดก๋องไว้ตังหน้าหื้อแหมนะเจ้า อันนี้ก็ปากั๋นมาเอาก่อนเจ้า เกณฑ์ครับ สวัสดีครับ ครับ ไปต่ออีกนิดหน่อย ก็จะถึงแล้ว นี่บรรยากาศสวนเปิ้นนะเจ้า
นี่นะครับพ่อ
เตียวไปต่อแหมนะเจ้า ได้มุดเข้าไปกั๋นบ่ ไข่มะขึงอะ อ๋อ อันนี้ก็มากั๋นสามสี่คนนะเจ้า
มา มากิ๋น
ถึงแล้วลูก นี่ลูก
อยู่ฝั่งปู๊นลูก
มาอยู่ตางเพ มาตางนี้ฮะ ไปตางหั้น
บ่ขึ้น ขึ้นบ่ได้ลูก
มาถึงแล้วนะเจ้า ไปขนไม้ก่อนนะเจ้า
เอาลูกไปปู๊น
นี่เจ้า เริ่มขนกั๋นแล้วนะเจ้า มาเกณฑ์ลงมาครับ มาเร็วๆ ป้อจะเอาไม้ใส่ก่อนครับ เอาไม้ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยอันนี้ครับ ขนไม้ก่อนนะเจ้า